ครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักรกฤษนะครับจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับเพจใน YouTube นะครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลอื่นๆก็พิมพ์ว่าหมอกฤษดูทุ่งหรือว่าดูทุ่งคุณจักรกฤษก็ได้นะครับก็จะเจอผลิตภัณฑ์แล้วก็คำแนะนำต่างๆของจักรกฤษนะครับวันนี้มาให้ดูดูทุ่งนะครับที่เป็นหัว อันนี้เป็นหัวที่ผมฝานแล้วพอดีนึกได้อยากทำคลิปนะครับก็เลยเหลือแค่นี้ จักรกฤษก็ขุดเองนะครับสังเกตหมอยาที่ขุดยาเองนะครับมือจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย จะไม่สวยเหมือนหมอยาที่สั่งซื้อนะครับ <laughs> ต้องขออภัย เราขุดมาได้นะครับนี่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการระบายนะครับเรามาเอาเปลือกนอกออกนะครับฝานเปลือกนอกออกให้เหลือเปลือกในไว้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าถ้าเราจะเอามาต้มหรือว่าเอามากินให้มันเป็นฤทธิ์ระบายเราก็แกะเปลือก ในออกด้วยนะครับนี่แกะออกให้เหลือแต่เนื้อดูทุ่งล้วนๆนะครับในการเลือกดูทุ่งนะครับให้เราเลือกหัวไหนก็ได้นะครับที่มันมีไอ้สีเหลืองๆรอบๆเนี่ยเยอะๆสีขาวๆตรงกลางให้น้อยๆนะครับแสดงว่าหัวนั้นแก่สรรพคุณเขาก็จะดีนะครับเราก็จะได้ผลจะได้ไม่บ่นว่าไม่ได้ผลนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการกินเพื่อระบายนะครับสำหรับคนที่ไม่ถ่ายถ่ายยากๆไม่ถ่ายมาเป็นอาทิตย์เป็นสามอาทิตย์บางคนเป็นเดือนนะครับ การกินให้ระบายก็คือกินหัวสดๆเนี่ยครับผมถ้าเป็นสมัยโบราณเขาเอามาตำนะครับเอามาตำเหมือนส้มตำเหมือนตำกล้วยให้มันแหลกๆใส่เครื่องใส่แล้วก็กินนะครับ ออกหมดไส้หมดพุงเลยนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ตำนะครับเราก็เอาหัวเนี่ยมาตัดเป็นท่อนๆพอดีคำนะครับหรือว่าพอดีประมาณนิ้วหัวแม่มือเนี่ยแล้วก็ยัดใส่ข้าวเหนียวยัดใส่กล้วยแล้วก็กลืนลงไปก็คือจักริดแนะนำห้ามเคี้ยวนะครับเพราะว่าถ้าเราเคี้ยวหลังจากนั้นประมาณ หลังจากที่เรากินประมาณสักสามสิบนาทีเราจะรู้สึกร้อนๆที่คอนะครับไม่แนะนำให้เคี้ยว ทีนี้ถ้าเราไม่ตำไม่เคี้ยวเนี่ยเราก็เอาแบบนี้ครับผมไปตากแดดนะครับฝานตากแดดให้แห้งแล้วก็เอามาต้มในการต้มก็ใช้เกณฑ์กำมือเรานะครับใช้น้ำก็แค่พอท่วมนะครับหรือว่าประมาณสักน้ำแก้วหนึ่งถ้าเราจะกินแก้วหนึ่งเราก็ใส่ไปสองแก้วต้มนะครับ ต้มจน เดือดแล้วก็ปรุงออกมากินตอนอุ่นๆนะครับระบายแต่ถ้าใครไม่ต้มนะครับก็เอาไปทำเป็นแคปซูลก็ได้นะครับก็คือไปบดบดเป็นผงแล้วก็เอามาทำแคปซูลกินหรือว่าบดบดเป็นผงไว้แล้วเอามาชงกินเหมือนชาก็ได้นะครับมีฤทธิ์ระบายอันนี้คือฤทธิ์ฤทธิ์อีกสรรพคุณหนึ่งนะครับก็คือการระบาย ก็คือวันนี้จะพูดเฉพาะการระบายไม่พูดเรื่องของการเพิ่มขนาดเพิ่มอะไรนะครับทีนี้ในการระบายเนี่ยมันจะช่วยขับต่างๆในร่างกายของเสียต่างๆนะบางคนถ่ายออกมาเป็นสีดำปีเลยนะครับไลน์โทรมาบอกไลน์มาบอกก็คือมันเหมือนขับมันเหมือนล้างลำไส้นะครับเบาเนื้อเบาตัวดีมาก หลังจากที่เราถ่ายไปสักสองสามครั้งเราจะเบาเนื้อเบาตัวดี เพราะว่าอ่าเขามีฤทธิ์ในการขับนะครับขับเหงื่อขับอุจจาระขับปัสสาวะนะครับอันนี้ต้อง ต้องทดลองดูนะครับ แล้วก็ทำให้เราเบาเนื้อเบาตัวเนื่องจากเราถ่ายออกเนี่ยสารพิษต่างๆก็หายไปครับผม